الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ บรรดา นักเรียนตลอดจนผู้ปกครองที่เคารพรักทั้งหลายครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ วันนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเดือนซุลฮิจญะห์เป็นเดือนเอ่อที่สิบสองของเดือนอาหรับนะครับ เดือนนี้ก็มีความประเสริฐอีกเหมือนกันนะครับ วิดีโอ ในวันนี้นะครับเป็นวิดีโอพิเศษนะครับ เอ่อเป็นวิดีโอเกี่ยวกับสิ่งที่เราสมควรในการที่ จะต้องปฏิบัติในวันอีดอีดิลอัฎฮานั้นนะมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ครูขอทำ นะครับวิดีโอพิเศษนะครับ เนื่องนะครับในความประเสริฐของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับ มันมีความสำคัญมากมายนะครับ ที่เราจะต้องปฏิบัติในเดือนนี้นะครับ นะครับก็คือเป็นการสอนวิดีโอนะครับพิเศษเนื่องจากวันอีดอีดินอัฎฮานะครับและสิ่งที่จะต้องปฏิบัติในวันอีดอีดินอัฎฮานะครับเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะครับว่าในวันอีดอีดินอัฎฮาเนี่ยเราควรทำอะไรบ้าง ครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะให้การ เรียนของเราการสอนของเรานั้นเกิดให้ความเข้าใจเพื่อที่จะเกิดให้ความสิริมงคล ให้นักเรียนทั้งหลายยกมือนะครับ ขอดุอานะครับก่อนที่เราจะเข้าเรียนนะครับอ่านตามครูนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนา มินคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีน ครับอามีนยาร็อบบัลอาลามีนนี่ก็คือเป็นดุอาก่อนเรียนนะครับ ครูเคยเตือนนักเรียนว่า ให้ทำอะไรเนี่ยเราต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์การงานเราจะมีความบารักัตอย่างน้อยนะครับให้เรากล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมก็ยังดีนะครับเพื่อที่จะการงานของเรานั้นจะมีความสิริมงคลนะครับเรามาดูเนื้อหา ของเราในวันนี้นะครับเป็นวิดีโอพิเศษนะครับที่ครูทำให้เพื่อที่นักเรียนจะต้อง จะได้ปฏิบัติในวันอีดอีดินอัฎฮาได้ถูกต้อง วันอีดอีดินอัฎฮานะครับหรือว่าวันอีดใหญ่ ตรงกับวันที่สิบเดือนซุลฮิจญะห์เป็นเดือนที่สิบสองของเดือนในศาสนาอิสลามโดย ศาสนาอิสลามเนี่ยถือทางจันทรคติอิสลามไม่ได้ถือทางสุริยคตินั่นเองวันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบเราเนี่ยนะครับก็จะตรง กับปฏิทินสากลก็คือวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็น วันที่สิบของเดือนซุลฮิจญะห์ก็จะเป็นอีดอีดินอัฎฮานั่นเองศาสนาอิสลามเนี่ยนับนับจันทรคติอันหมายความว่าเมื่อตะวันตกดินเนี่ย นะครับสมมติว่าวันนี้นะครับอ่าอันจริงเนี่ยวันนี้วันพฤหัสนะครับตะวันตกดินปุ๊บช่วงมักริบปุ๊บ ก็ศาสนาอิสลามก็จะนับเป็นวันศุกร์เลยนั่นเองนะครับก็คืออิสลามของเรานั้นนับจันทรคติก็คือในเมื่อตะวันตกดินวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมครับนักเรียนเวลาตะวันตกดินนะครับช่วงมักริบเนี่ยศาสนาอิสลามก็จะนับเป็นวันศุกร์นั่นเอง อ่ะเรามาดูเนื้อหาต่อไปนะครับนักเรียนตั้งใจให้ดีนะครับเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องปฏิบัติในวันอีดอีดินอัฎฮาเอง อ้าว การกล่าวตักบีรนะครับเดี๋ยวครูจะมีตักบีรนะครับวิดีโอ ด้านล่างนะครับการกล่าวตักบีรก็คือการกล่าวอัลลอ ฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร การกล่าวตักบีรเนี่ยศาสนาของเราเนี่ยสามารถให้เรานั้น กล่าวตักบีรเนี่ยใน ช่วงแรกของวันที่หนึ่งของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับหรือว่าตรงกับสากลก็คือ วันจันทร์เนี่ยครับเราสามารถในการที่จะ กล่าวตักบีรได้ในเมื่อว่ามันถึงวันที่หนึ่งซุลฮิจญะห์เนี่ยนะครับสุนัตให้เรากล่าวกล่าวตักบีร นะครับก็คือรู้กันก็อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร กล่าวจนถึงวันไหนครับก็คือให้เรากล่าวจนกระทั่งถึงวันตัชรีกนะครับวันสุดท้ายที่ตะวันตกดินของวันตัชรีกถ้าเกิดเรานับวันตัชรีกเนี่ยนะครับก็จะจบประมาณ ประมาณวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคมนะครับก็คือจะจบตรงนั้นก็คือเราสามารถในการที่จะกล่าวนะครับกล่าวตักบีรในเมื่อว่าเข้าในวันที่หนึ่งของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับก็คือวันที่หนึ่งของเดือนซุลฮิจญะห์ นั่นก็คือ ก็คือวันจันทร์นะครับที่ผ่านมานะวันหนึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สี่ของเดือนซุลฮิจญะห์แล้วนะครับสามารถกล่าวตักบีรได้เรื่อยเลยจนกระทั่งถึงนะครับวันตัสรีกนะครับก็คือประมาณวันที่ยี่สิบสี่เดือนกรกฎาคมนั่นเองตอนนี้เราสามารถในการที่จะกล่าวคำว่าตักบีรได้เรานอนเราปั่นจักรยานนะครับเรา ทำอะไรก็ตามมันนั่งเล่นเฉยๆก็สามารถในการกล่าวตักบีรได้ที่ครูกล่าวนะครับว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร นะครับการกล่าวตักบีรเนี่ยสามารถกล่าวได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับถ้าเกิดนักเรียน ไม่รู้ยังไงนักเรียนเปิดปฏิทินนะครับว่าที่หนึ่งเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยตรงกับวันไหนก็คือวันจันทร์เนี่ยนะครับที่ผ่านมาประมาณนั้นตรงกับวันที่หนึ่งเดือนซุลฮิจญะห์ให้กล่าวได้แต่วันที่หนึ่ง ของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับ จนกระทั่งนะครับวันที่สิบสามของเดือนซุลฮิจญะห์เขาเรียกว่าวันตัชรีกนะครับก็คือวันตรงกับปฏิทินสากลก็คือวัน เสาร์ที่ยี่สิบสี่เดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับไปช้าๆนะครับนักเรียน อ้าวต่อไป กล่าวตักบีรนะครับ ถ้าหากว่าตรงกับวันที่สิบของเดือนซุลฮิจญะห์ก็คือวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยสุนัตให้อาบน้ำเพื่อไปละหมาดอีดอีดินอัดฮานะครับสุนัตให้มีการละหมาดนะครับเพื่อที่จะไปละหมาดอีดินอัดฮาแต่ ใน สังคมบริบทนะครับกับเหตุการณ์ปัจจุบันมีโรคระบาดนะครับให้เรานั้นนะครับละหมาดที่บ้านพ่อ นะครับเราจะเป็นอิหมัมก็ได้ถ้าเกิดเป็นผู้ชายนะครับย่อเรานะครับก็เป็นอิหมัมได้แต่ ตรงนี้นะครับ เมื่อว่า เหตุการณ์ยังไม่ปกตินะครับแล้วก็ให้เราอาบน้ำเนี่ยก็ละหมาดที่บ้านซะอ่าเรามาดูคำนำเนียดในการละหมาด คำนำเนียดในการอาบน้ำนะครับในการละหมาดอีดนะครับปีนี้คือการละหมาดที่บ้านนะครับด้วยเหตุกับ โรคระบาดนะครับโควิด สิบเก้า นั่นเองวิธีการอาบน้ำให้กล่าวไงครับ เนียดตั้งใจนึกในใจให้เนียดว่า ช้าๆนะครับ ข้าพเจ้าอาบน้ำวันตรุษอีดิลอัฎฮาซึ่งเป็นสุนัต ลิลลาฮิตาอาลาหรือว่าเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลา นะครับให้เราเนียดเลยว่าไงครับอาบน้ำปุ๊บเราเนียดเลยข้าพเจ้าอาบน้ำวันตรุษอีดิลอัฎฮาซึ่งเป็นสุนัต ลิลลาฮิตาอาลาเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลานั่นเอง ครับนักเนียดนี่นะคือนับช้าๆนะครับให้เรา ทำการเนียด ในวันอีดอีดิลอัฎฮาก็คือข้าพเจ้าอาบน้ำวันตรุษอีดิลอัฎฮาซึ่งเป็นสุนัตเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับอ้าวต่อไปนะครับนักเรียน อ้าวในวันอีดให้เราแต่งกาย นะครับ สวยอาภรณ์ที่ดีและสวยงามที่สุดนะครับโดยผู้ชายให้ใส่ของหอมก็คือแต่งกายก็คือแต่งกายในชุดซึ่งที่เราเอ่อว่ารู้แล้วเสื้อที่เราใส่แล้วมันสวยที่สุดนะครับหล่อที่สุดสวยที่สุดเราก็ให้เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้านั่นแหละครับสุนัตให้ใส่ นะครับ และส่งเสริมให้ผู้ชายเนี่ยใส่ของหอมนะครับก็คือปีนี้นะครับเราละหมาดอีดที่บ้าน นะครับก็ใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่ดีและก็ผู้ชายก็ให้ใส่ของหอมหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับไปสถานที่ละหมาดแต่เช้าตรงนี้ก็คือว่าเราไม่สามารถในการที่จะไปสถานที่ละหมาดแต่เช้าได้เพราะเหตุการณ์ปัจจุบันก็คือโควิด สิบเก้า นะครับก็คือเราจะไม่พูดกันตรงนี้นะครับ ละหมาดอีดอย่างตั้งใจมุ่งสู่อัลลอฮ์ด้วยหัวใจบริสุทธิ์เราละหมาดอีดเนี่ยนะครับ ใจเนี่ยเราจะต้องมุ่งไปยังอัลลอฮ์องเดียวตามองที่สุญูดนะครับมุ่งต่ออัลลอฮ์ตาลาองค์เดียวนะครับอ้าวเรามาดูคำนำเนียดละหมาดอีดอีดินอัฎฮานะครับคำนำเนียดละหมาดอีดอีดินอัฎฮานะครับ อุศอลลีซุนนะตันอีดิลอัฎฮารอกอะตัยนิมะมูมันลิลลาฮิตะอาลานะครับอุศอลลี เรียน อ่านตามคุณนะอุศอลลีซุนนะตัลอีดิลอัฎฮา นะครับตรงนี้ผิดนะครับต้องต้องซุนซุนนะตันนะครับเดี๋ยวครูขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับ อุศอลลีซุนนะตัล นะครับ เป็นซุนนะตัล เป็น นะครับ ตรงนี้นะครับเรียน ซุนนะตันนะครับเป็นซุนนะตัน ซุนนะตันนั้นซุนนะตัน นะครับสุนนะตันนะครับนอนหนูนะครับนักเรียน ตรงนี้ก็สุนนะตะผิดนะครับสุนนะตะผิด อุซอลลีสุนนะตัน นะครับ อ่าอีดิลอัดฮา อุซอลลีสุนนะตันนะครับอีดิลอัดฮา รอกอะตัยนีมะมูมันลิลลาฮิตะอาลา ครับนักเรียนช้าๆนะครับอุซอลลีสุนนะตัน อีดิลอัดฮา อุซอลลีสุนนะตัน อีดิลอัดฮารอกอะตัยนีมะมูมันลิลลาฮิตะอาลา ครับในกรณีที่เราเป็นมะมุมนะครับเช่นยอเราเป็นอิหมัมหรือว่ามีใครเป็นอิหมัมนะครับเราเป็นมะมุมนะครับถ้าหากว่าเราเป็นอิหมัมแล้วครับนักเรียนนะครับสำหรับนักเรียนที่เอ่ออาเกนบาเล็กแล้วนะครับสามารถในการที่จะนำได้แล้วนะครับนี้ก็บอกว่าสำหรับนักเรียนชายนะครับอุซอลลีซุนนะตัล อีดิลอัดฮารอกอะตัยนีอีมามันลิลลาฮิตะอาลานะครับดูคำน้ำเนียนนะครับสำหรับคนที่เป็นมะมุม ข้าพเจ้าละหมาดสุนัตอีดิลอัดฮาสองรอกอัดเป็นมะมุมเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาตรงนี้หมายความว่ามีคนเป็นอิหมัมแล้วถ้าหากว่าเราเป็นอิหมัมนะครับนักเรียนชายที่ นะครับเป็นอิหมัมให้เราเนียดว่าไงครับอุซอลลีซุนนะตัน นะครับอีดิลอัดฮารอกอะตัยนีอีมามันลิลลาฮิตะอาลา ข้าพเจ้าละหมาดสุนัตอีดิลอัดฮาสองรอกอัดเป็นอิหมัมเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลา นะครับ นี่ก็คือคำน้ำเนียดในการละหมาดนั่นเองต่อไปหกไปกลับด้วยกับการเดินทางแต่สังคมปัจจุบันนะครับเราละหมาดอยู่ที่บ้านแต่ถ้าหากว่าเราสามารถในการที่จะไปละหมาดมัสยิดแถวบ้านเราได้หรือว่าละหมาดที่โล่งได้นะครับให้เราใช้นะครับให้เราเดินทางด้วยกับการเดินดีที่สุดนะครับไม่ต้องใช้ยานพาหนะนั่นเอง เจ็ดระหว่างเดินทางไปและกลับให้ใช้สถานที่ต่างกันตรงนี้ก็คือในเมื่อว่ากรณีซึ่งที่ยังไม่ติดโรคระบาดนะครับจะเกิดเหตุการณ์ปกติในปีหน้านะครับสมมุติว่าเราเดินทางนะครับ ไป เราเดินทางนะครับ ไปสถานที่นะครับอีกที่หนึ่งเรากลับก็ให้กลับอีกสถานที่หนึ่งเป็นสุนัตนะครับเวลาช้าๆนะครับเวลาเราเดินทางกลับเนี่ยนะครับให้ใช้สถานที่ ที่ไปนะครับให้ไปอีกสถานที่หนึ่งกลับไปอีกสถานที่หนึ่งจำไว้นะครับที่เป็นสุนัตมันเป็นสุนัตท่านนบีนั่นเอง ต่อไปนะครับ ภารกิจหลังจากละหมาดอีดที่ต้องปฏิบัติมีอะไรบ้าง หนึ่งการแสดงความยินดีต่อการอวยพรขออภัยขออภัยแก่กันก็คือเราขอมาอัพซึ่งกันและกันแต่เหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถในการที่จะไปขอมาอัพบ้านต่อบ้านได้นะครับแล้วก็ส่งเมสเสจเป็นไลน์ก็ได้นะครับ ส่งเป็น Facebook ก็ได้เดี๋ยวคำอวยพรนะครับยังไงเดี๋ยวครูจะมีอยู่ด้านล่างนะครับให้กล่าวยังไงคำอวยพรนะครับเราจะส่งเมสเสจให้เพื่อนเนี่ยด้วยคำอวยพรเนี่ยนะครับเราจะกล่าวว่ายังไงเดี๋ยวจะมีด้านล่างนะครับต่อไปบริจาคให้มากนักเรียนครับอีดไอดีลอัฎฮาให้เราบริจาคให้มากเลยนะครับวันนี้เรามีเงินห้าบาทสิบบาทเราสามารถในการที่จะบริจาคได้บริจาคไปนะครับ ต่อไปสามเยี่ยมเยียนพี่น้องญาติตรงนี้ปัจจุบันเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับไม่สามารถเยี่ยมญาติได้ถ้าเกิดเหตุการณ์ปกติปีหน้าเราก็สามารถในการที่จะไปเยี่ยมญาติพี่น้องญาติฝ่ายเมาะฝ่ายย่อได้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ยังเยี่ยมไม่ได้นะครับมันมีโรคระบาดนะครับสี่การเชือดกุรบันนั่นเองนะครับนั่นก็คือเรารู้กันแล้วครับตามศาสนาก็คือมีการเชือด เอ่อมีการเชือดอูฐเชือดวัวเชือดแพะนั่นเองเพราะสิ่งที่เราเชือดนั้นมันก็จะเป็นพยานต่ออัลลอฮ์นะครับว่าเป็นสิ่งที่เราเชือดเลือดทุกหยดเนี่ยนะครับมันก็จะนำพาเรานั้นเป็นพยานต่ออัลลอฮ์ว่าวันนี้เราทำการเชือดแล้วกุรบันนะครับไม่ว่าอยู่ในโลกดุนยานี้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติในวันอีดนั่นเอง นะครับอ้าวก่อนจบ นะครับ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ย ทำคำกล่าวตักบีรนะครับในวันอีดที่เราจะต้องกล่าวหรือครูบอกว่าตักบีรในวันอีดเราสามารถกล่าวได้ในวันที่หนึ่งของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับจนกระทั่งวันสุดท้ายของวันอายามุนตัชรีก นะครับวันสุดท้ายของพระอาทิตย์ตกดินวันสุดท้ายในวันอันยามุนตัชรีกนั่นเอง นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวนักเรียนนะครับ อ่านตามครูแล้วกันนะครับเดี๋ยวฟังครูก่อนนะครับ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมดอัลลอฮุอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตันวะอะซีลาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะลานะอ์บุดุอิลลาอียาฮุมุคลิซีนะละฮุดดีนวะลากะลิฮัลกาฟิรูนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะ صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
นักเรียนรักนะครับไปตักเบตกันนะครับ เพื่อที่จะประกาศความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์นั่นเองนะครับ ครูมีคำอวยพรในวันอีดนะครับขออวยพรให้กับทุกๆคนนะครับหรือว่านักเรียนสามารถในการที่จะอวยพรให้กับพ่อแม่หรือกับเพื่อนๆหรือคุณครูของเราได้นะครับก็คือ นักเรียนสามารถอ่านตามครูได้นะครับ ส่งเมสเสจไปนะครับอวยพรนะครับตะกอบบะลัลลอฮุมินนาวะมินกุม ช้านะครับตะกอบบะลัลลอฮุมินนาวะมินกุม คำแปลนะครับขอให้อัลลอฮ์เนี่ยทรงประทานการงานนะครับของท่านและเราเนี่ยนะครับตะกอบบะลัลลอฮุมินนาวะมินกุมนะครับขออัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยได้รับการงานนะครับของเราและของท่านโดยเถิดนะครับตะกอบบะลัลลอฮุมินนาวะมินกุมขออัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงตอบรับการงานของเราและของพวกท่าน นะครับโดยเถิดนี่ก็คือคำอวยพรของวันอีดนะครับก็ ในวาระในวันอีดนะขอให้นักเรียนทุกคนนะครับมีความสุขในวันอีดอีดินอัดฮานะครับก็ขอมาอัพกับนักเรียนทุกคนนะครับถ้าหากว่าครูได้ทำอะไรนะครับต้องให้นักเรียนมีความเสียใจครูขอมาอัพในวันอีดอีดินอัดฮาด้วยก็อวยพรให้กับนักเรียนว่าตะกอบบัลลอฮุตะกอบบัลลอฮุมินนาวะมินกุมนะครับขอให้อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้รับการงานนะครับของเราและก็ของนักเรียนก็และของพวกท่านโดยเถิดนะครับครูขอจบวิดีโอนะครับวันนี้ไว้เท่านี้นะครับนักเรียนจะต้องเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับวันอีดอีดินอัดฮาว่าเราสมควรทำอะไรบ้างครับขอจบไว้ในนี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์